ผู้จัดการเบลล่าราณีไม่ทนออกมาเคลื่อนไหวก่อนเผยสิ่งที่นางเอกสาวทำ ผู้จัดการละครดังยังเข้ามาคอมเมนต์ ดราม่าสงสัยกันกระทั่งเพื่อนสนิทในกลุ่ม ใครเป็นเบลล่าก็บอกเหนื่อย ผู้จัดการเบลล่าเคลื่อนไหวหลังดราม่าไม่จบ สงสัยยันเพื่อนสนิทในกลุ่ม จากกรณีดราม่าถาโถมเข้ามาหานางเอกสุดฮอต เบลล่าราณีหนักหน่วงตั้งแต่กลุ่มนางเอกมอม้า ออกมาเปิดประเด็นเมาส์ปมกันซีน แย่งซีนต่างๆนานา เกิดมหากาพย์ดราม่าถล่ม โดยโยงสาวเบลล่าเข้าไปเอี่ยว แถมไปขุดสารพัดคลิปแค่ไม่กี่วินาทีมาตัดสินใจ มาตัดสินต่อว่าเบลล่ากันไม่เลิก ดราม่าลามไปกระทั่งไม่เห็นภาพสาวเบลล่าไปกับกลุ่มเพื่อนสนิท ผู้จัดการกลุ่มเดียวกัน แก๊งลูกเจี๊ยบ ก็ยังคงมีหลายคนสงสัยว่าเลิกคบกันแล้วหรอ จนหลายคนสุดจะทนต้องออกกันมาช่วยโต้ อีกหลายนั้น อีกด้านฝั่งพลอยผู้จัดการเบลล่าได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจากสาวเบลล่าเจอกระแสดราม่าได้โพสต์ภาพลูกๆกับแม่ๆพร้อมข้อความว่า อ่านโซเชียลแล้วมึนหัว มาพักใจดู vlog พวกเราพาแม่ๆไปเที่ยวดีกว่านะ พาแม่มาชาที่โตเกียว ที่ช่อง YouTube พลอยกับเบล แฮชแท็กคลิปสานฝันคุณแม่ แฮชแท็ก Family is everything โดยมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ รวมไปถึงผู้จัดการละครชื่อดัง น้องจริยาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ดูสิ่งมีความสุขดีกว่าเนอะ แต่ชาวเน็ตยังติดใจพร้อมกับเรียกร้องให้นางเอกสี่มอออกมาขอโทษ รวมถึงชาวเน็ตคนที่ตำหนิและต่อว่าเบลล่าราณี เหตุจากถูกชาวเน็ตบางคนโยงถึงจวกอย่างหนักหน่วง และมีการขุดคลิปงานอีเวนต์ออกมาอย่างต่อเนื่อง